โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่เราจะมาทำเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มที่ทำมาจากตัวนี้ครับตัวนี้เป็นมะขามป้อมดองน้ำผึ้งครับที่เราดองมานานแสนนานครับหลายเดือนนะครับไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับแต่เราดูแล้วครับเมื่อกี้นะครับตัวนี้ครับมันก็จะเป็นแบบเหลวๆหน่อยครับเพราะว่าตัวน้ำผึ้งกับตัวน้ำของมะขามป้อมมันอาจจะออกมาครับทำให้สีทำให้ตัวน้ำมันจะไม่ค่อยเข้มข้นครับดูครับดูครับ มันตัวนี้นะครับมะขามป้อมดองน้ำผึ้งครับที่เราดองไว้แล้วหลายเดือนนะครับไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับวัยรุ่นโอ้โห รสชาติมันจะเป็นยังไงครับมะขามป้อมดองน้ำผึ้งครับมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เราจะมาชงกันเป็นแบบร้อนนะครับ ด้วยกาต้มน้ำร้อนครับโซเล่เล่ครับวิธีเปิดปิดครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดครับด้วยกาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับร้อนไปร้อนจริงร้อนจังนะครับร้อนไปร้อนจริงร้อนจังครับเปิดสวิตช์ครับปุ๊บเปิดปุ๊บตัวสีฟ้ามันก็จะออกครับสีฟ้ามันออกครับมันก็จะทำงานครับมันก็จะเริ่มเดือดปุ๊บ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 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพูดถึงการชงมะขามป้อมดองน้ำผึ้งกันครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นแบบร้อนนะครับเป็นแบบร้อนโดยมีแก้วครับแก้วตัวนี้ครับ โดยมีแก้วครับแก้วเป็นแบบเบาๆครับแก้วตัวนี้ลายโลมาครับลายโลมาสีทองครับสามารถที่จะจิ้มได้ที่ตะกร้ากันได้เลยครับ แบบเบาๆครับนี่ครับสีสันสดสวยสวยงามครับลายแบบนี้ครับครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ ลายแก้วละ แก้วลายโลมาครับหรือว่าแก้วกาแฟลายต่างๆครับสามารถจิ้มได้ที่ตะกร้าครับเห็นไหมครับตอนนี้ครับ กาตัวน้อยของเราเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดือดแล้วครับพอเดือดปุ๊บสวิตช์มันก็จะตัดปั๊บไฟมันก็จะดับไฟมันก็จะดับปุ๊บโอ้โหร้อนไปร้อนจริงร้อนจังนะครับโอ้โหกาต้มน้ำร้อนโซเล่ครับใครสนใจครับจิ้มที่ตะกร้าก็ได้เลยครับผมจิ้มที่ตะกร้าก็ได้ครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้อาจมีโปรโมชั่นพิเศษครับเพราะว่าตอนนี้นี่คนเขาฮิตเขาฮอตกันเหลือเกินครับกับสำหรับกาต้มน้ำร้อนโซเล่ครับมาที่ไรหมดทุกทีครับไม่ว่าล็อตไหนล็อตไหนครับโอ้โหไปดูที่ตะกร้าเลยครับถ้าใครเข้ามาดูไม่ว่าเวลาไหนครับโอ้บางครั้งตะกร้ามันอาจจะหายไปก็เพราะว่ามันอาจจะหมดครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็มาแล้วครับผมตะกร้าของกาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับโซเล่เล่ครับร้อนไวร้อนจริงร้อนนานครับกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าโซเล่เล่ครับของก็ดีครับดูครับดูลักษณะท่าทางนะครับผมกาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับเป็นแบบนี้นะครับผมสีขาวหรูหราหมาเห่าครับสีขาวหรูหราหมาเห่าครับทำไมต้องหมาเห่าก็นั่นสิครับจะไปรู้อะไรเนี่ยสิไม่รู้หมาเห่าหมาเห่าอะไรไม่รู้ล่ะวัสดุบอโลซิลิเกตครับบอโลซิลิเกตที่เป็นวัสดุที่เหมือนกับที่เขาใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ครับที่เราทำหลอดวงหลอดแก้ววิทยาศาสตร์ครับไม่ต้องกลัวว่าเวลามันร้อนมันจะแตกมันจะร้าวเลยครับถ้ามันจะแตกครับก็ตอนที่มันตกนะครับมันแตกแน่นอนครับ มันแตกแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่แต่ถ้าตกนี่ต้องตกแบบสูงๆแต่ว่าถ้าตกแบบเล็กๆนี่มันอาจจะร้าวนิดๆหรือว่ายังไงก็ตาม ก็ตามสภาพของเขานะครับเอามาครับดูดีมากเลยครับกาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับโซเล่เล่ครับจิ้มได้ที่ตะกร้าก็ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ